สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ กลับมาพบกันเช่นเดิมกับผมอาคมคาวตอง ซึ่งหลายๆท่านที่ได้ดื่มได้กินไปแล้วเห็นผลชัดเจน ก็เลยมานั่งเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านที่กำลังทนทุกข์ทรมาน ท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจอยู่ และยังมีหนทางที่จะให้ท่านพบกับสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนปรารถนานะครับ กับสมุนไพรพื้นบ้านล้านนาซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมก็ได้ให้ฉายาว่าเป็นสเต็มเซลล์ระดับรากหญ้านะครับ ที่จะเข้ามาฟื้นฟูสุขภาพของเรานะครับ ให้มีกำลังและสุขภาพที่ดีกันต่อไปนะครับ วันนี้เดินทางมาที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ มาพบกับคุณน้าท่านหนึ่ง ซึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายๆเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณน้ากันดูนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณน้าชื่ออะไรครับ
อ้วนมูลเมียงเจ้า
อ้วนมูลมูลเมืองนะครับ ป้าอ้วนมีปัญหาเรื่องสุขภาพยังไงบ้างครับ
ตอนแรกมันเป็นกระดูกทับเส้นนะเจ้า
อ๋อเป็นกระดูกทับเส้น
เจ้า
แล้วไปรักษาที่ไหนครับกระดูกทับเส้นนี้
การรักษาโรงพยาบาลพะเยาเจ้า
เป็นมานานหรือยังครับ
ได้เจ็ดปีแล้วเจ้า
อ๋อเมื่อเจ็ดปีก่อนแล้วเป็นกระดูกทับเส้น
เจ้า
นะครับ ก็ได้รักษาแล้วก็ดีปกติแล้วหรือว่ายังไงครับ
ที่กระดูกทับเส้นนะเจ้าไปผ่าแล้ว
ครับ
ผ่าแล้วก็มันก็ซามาตึงหมดตัวเลย
อ๋อหลังจากผ่า กระดูกทับเส้นมาแล้วมันก็รู้สึกชาทั้งตัวเลย
เจ้า
ชาตามปลายมือปลายเท้า
เจ้า
อ่าแล้วก็เป็นอย่างอื่นอีกไหมครับ
อย่างอื่นบ่มีเจ้า
แล้วอ่านอกจากชาอย่างเดียว
ซาอย่างเดียวปวดก็บ่ปวด
ไม่ปวดแล้วมันชานี่อ่าเวลาเราเดินไปเหยียบพื้นเหยียบอะไรพวกนี้มันมีความรู้สึกไหมครับ
รู้สึกเหมือนกันเจ้า รู้สึกซาเจ้า
รู้รู้สึกเจ็บชาเจ็บใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้า
แล้วก็โรคอย่างอื่นล่ะครับ
โรคอย่างอื่นบ่มีเจ้า
ความดันเบาหวานอะไรไม่มีนะครับ
บ่มี
ก็คืออาการเหน็บชา
เจ้า
แล้วหลังจากที่มันชามาเนี่ยป้าอ้วนได้ไปหาหมอหรือไปรักษาที่ไหนมาบ้าง
ไปหาหมอแล้วรักษาแล้ว แล้วก็มันบ่หาย เพราะว่าปวดนี่ตัว
ปวดไหล่
เจ้า ปวดไหล่ตัว
ปวดไหล่มันปวดแบบไหนครับป้าอ้วนมารู้จักกับสมุนไพรคาวตองได้ยังไงครับ
อ๋อก็น้องเพิ่นก้าลูกของลูกบ่าวนะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเอามาให้กินเพราะรอแม่นะ
ครับ
กินมาถึงขวดว่าสบายแล้วว่ะ
เออ แล้วตอนที่กินไปเนี่ย มันมีอาการกระทุ้งหรืออะไรแบบไหนบ้างไหมครับ
บ่มีกระทุ้งเจ้า
ไม่มีนะปกติ
บ่มีปกติ
นะครับปกติ แล้วก็เรื่องของอ่าการตื่นนอนหรือการนอนนี่เป็นไงครับ หลังจากดื่มไปแล้ว
การนอนนี่หลับดีอ่ะ
หลับลึกกว่าเดิม
กินข้าวตองนี่หลับสนิทเลย
หลับสนิท ครับ แล้วก็ตื่นเช้ามา
ถ้าวันไหนเจ้าตื่นเช้ามาเนี่ย
แล้วป้ากินมากี่ขวดนะครับ แล้วอาการที่ชาอะไรแล้วนี่
กำลังกินไปขวดกับครึ่งหนึ่ง
ขวดครึ่งนะครับ
เจ้า เจ้า
แล้วมันรู้สึกอาการดีมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ดีมากินสักเกินขวดก็รู้สึกว่าดีมาเลย นอนก็หลับดี
อ๋อ ครับ และแขนที่บอกยกได้ครึ่งเดียวตอนนี้ชโยได้แล้ว
เออเดี๋ยวนี้ใช้อยู่ได้แล้ว
อ๋อฟ้อนรำได้อะไรได้นะครับ
ได้ได้ <laughs> ได้
ครับ แล้วรู้สึกพึงพอใจไหมครับ
เข้าใจเจ้า
ครับ ถ้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยเนี่ยป้าอ้วนจะให้สักเท่าไหร่
คะแนนก็เต็มร้อยนะเนาะ
โอ้ให้หนึ่งร้อยเลยนะครับ
วันจะฮื้อหนึ่งร้อยแล้ว
อ่า ไม่ได้เอาใจทีมงานนะครับ
กินมาทุกอย่างน้ำมักนี่นะกินมาทุกอย่าง
ครับครับผม
แต่ว่ามันบ่มีโอกาสให้เลยแต่น้ำคาวตองน่ะมันมีโอกาสเราจะได้หาย
คือน้ำหมักหรือว่าสมุนไพรต่างๆ ที่เขามีขายตามท้องตลาดเนี่ย ก็สรรหามากินหมด
กินมาหมดแล้วเจ้า
ทุกอย่างครบ
ครบหมดเลย
นะครับ ก็อาการก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่หลังจากที่ได้ทราบเรื่องสมุนไพรครับแล้ว
เหมือนเดิม
เพียงขวด
ขวดเดียว
ขวดเดียว
เจ้า
ก็เห็นผล
เห็นผลเลย
นะครับ แล้วก็พึงพอใจมากให้คะแนนเต็มหนึ่งร้อย
พอใจเจ้า